สวัสดีค่ะไมซุงค่ะนะคะสวัสดีค่ะ ก็คือวันนี้ค่ะ นินนินนะคะ ก็กับพี่นี้นะคะ ก็จะมา กัดฟ้านะคะ เราจะมาเข้าตลาดนะคะ
วันนี้เป็นวันกาดเนาะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่ากัดฟ้าเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะเรียกว่ากัดฟ้า กัดฟ้าเนี่ยค่ะ 5 วันจะมี
กาด
1 ครั้งนะคะ และวันนี้ค่ะ นินินก็จะมีงบนะคะ ก็คือ 25,000 จัดนะคะ
ตกเป็นเงินไทย
ตกเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ ถ้าเกิดว่าน้ำเงินตอนนี้ก็ 400 บาท
400เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ไง 50,000 50,000ก็25,000ก็500 บาท
500 บาท 500 บาทใช่ค่ะ
เรทได้เงินวันนี้500บาทเนาะ
ใช่ใช่
25,000มีงบ500บาทนะ
มีงบ 500 บาท <laughs> เดี๋ยวเราจะไป
จะ ซื้อได้เท่าไหร่
ตลาดกันนะคะว่าจะได้อะไรมาบ้างนะคะ
โอเคไปค่ะ
กันค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ตี 5:30ค่ะ
ตี 5:30คนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ ในตลาดก็ก้นกึ้นเนาะ โหพร้อมกันเลยอ่ะ เนาะ โน่โน่โน่ มาประหอมนะทำมดเอวกัน หยดมามองอ่ะ กำ ยากันที่ไร เพิ่นปฏิเพิ่นปลาแรงเขากันเลยเนาะ โอเค <laughs> ไอเขตในเขาซื้อบุญอิงมาเหมือ ผักนอ เอาผักกระซื้อ ข้าวกระเห็ดเนื้อจีกิน
ตั้งแต่ว่านะเนื่องจากว่าผักมันสดมากนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเนื้อย่าง
เห็ดเนื้อจีกินเนาะมา
เขาก็เห็นเนื้อจีกินมัน
25,000แกนางบ โอ้เปิ้นมาขายน้ำเนาะหอยก็มีหอยก็มี หอยตึงผักเสี่ยวหอยก็มี เอ้ยพี่หอมแอวกาดอ่ะ ใครไม่แอวกันผ้านี้ กลับมาเก ไปแอวเกินหน้า
สาว
อ๋อค่ะ
ไหกับไหข้าวเนี่ยค่ะ เราจะเอากับมะพร้าวทำ
ใจนะนำตัวว่า
ใจ เป็นเอากับมะพร้าวเนี่ยค่ะไม่เถาหรอกไหมะพร้าวเนี่ยไม่เถาเขา
ไหมักเปล่าเนี่ยใจมันใจเตะกับมัว <laughs> นี่
ไม่เท่าแหละ
กำกันมาเต้ผักเลยอันตั้งนอกในจะเป็นผักสดเนาะกระเต้เขามุนไม่เท่ากันนะ เขาต้องโกนะ โทเป็นนาวโทปุย ผม <laughs> อาจ กำเกินมาค่ะ นั่งกะหาข้าวตองโกปันแม่เฒ่ากัน อ๋อ ปากคำแป้งนี่ดิ ปากคำแป้งนี่
แม่เฒ่าขยัก มานอนไหนอะ
กะมาเมื่อเร็วแก มาแอ่วกาดไหนน้องเลยแอ่วกาดหึงนะจุ ปากคำแป้งขายกะหือไหน
จอก 200 เลยนี่
จอก 200 เอากะเหงหนึ่งพ่อง
มาใส่ถุงหน่อยไหม
ข้าวตองโก แม่เฒ่าขายยักษ์นะ เปิ้นขายวันกาดแกเนาะ
5 วัน
<laughs> 5 วันมีหนึ่งปอกแกข้าวตองโกใน ไอ้ไหลยาวป้อยาว อย่าไปใส่กันน้ำ หาโหป้อยาว <laughs> ยินดีค่ะ อันปากคำแป้งอันหังกอ อันเขาอันเปิ้นใส่เปิกอันไม้ไผ่เนี่ย ไม้แบมบูเนี่ยปะคะ อันเขาอันเปิ้นตาบตึงเหนืออันไม้ปกเนี่ย สีลำๆไหมล่ะ เปิ้นใส่งาตึงเหนือมันน่ะนะ อ๋อ มีอะว่า อ๋อ เลิน 3 แกเนาะ อ๋อ มันจะเขาหูจังนะ อันใส่เหนือสีลำๆ จูใส่เหนือไม้ปก จูเอางาใส่ ข้าวหุง มีเนาะ <laughs> ใจอ่ะ ข้าวล็อกนะ เอากะอิน <laughs> ค่ะ ขายจื้อค่ะ ปากหนึ่งเอา 500 ข้าวล็อกหน้า ข้าวล็อกหน้าใน
ถ้าวันกระทาดูขายน้ำเนาะพี่น้อง มีตั้งกินน้ำ
<laughs> ยินดีค่ะ นี่ข้าวมุนลาว นะไป เลยมาหึงนะสิ มาแอ่วเตยไหน <laughs> ข้าวมุนลาว 500 อ๋อ เมาเงินอ่ะนะ <laughs> เอาอันไหนเป็นโคก้าโคขาย มันมีต้นทุน อันไหนอาเป้เนาะ เฮามาหื้อกำลังใจแฮงใจกัน เอาหาบ อย่าไปไหน เอา 500 นี่เอาอันไหนจ้อง
อันไหนนั่งใส่มะเปล่า
ในใส่มะเปล่า อ๋อ เอาใน 2 ปาก ข้าวมุนลาว 3 ปาก
เอานะ
อำลาย อำลาย การก้าการขายมันมีต้นทุนมาลาย เฮามาหื้อแฮงใจกัน ป้อยาว อย่าไปใส่น้ำกำกินเซ็ง <laughs> ยินดีค่ะ <laughs> ป้อยาว ป้อยาว แกแอ่วเตยกาดเกิน ทิ้งเขาก็มา ป้าหอมก็มา เขาซื้อผักอยู่กำเขาเกินมาอยู่ มาแอ่วไว้เกิน <laughs> แม่หอมมาค่ะ เดี๋ยวมา
นี่แน่ใจใช่ไหมว่าเราจะมาซื้อผัก เพราะอะไรก็คือได้แต่ขนม
ห้ำไหลมาใน15 ปีมีเนาะ
ใจ
15 ปีมีเนาะ
ใจเพราะว่าหาวันมีหนึ่งปอกได้รุ่นหน่อมาเมื่อเราก็สัญญาที่เลย
หาวันมีน้องปอก เออ
เพราะว่า
เนาะ
เขายังกะวันมันถูกอะไรจะไหนแหละเขามามันยาวันนั้น
เออ ใจเออเขามุ่นลาวเขาแปดจริงอันไหนรู้อันเขาพ้นโทรู้ ดังขยักนี่ซื้อกะโฮไงซื้อกะโฮไง <laughs> ก้นน้ำกันนี่ แล้วไปหึงกากำกันมา <laughs> ไปกำขายดีขายดี <laughs> ห่อก็คือค่ะนั่น สองห่อห้าปอก เอาสองห่อเนาะ เห็ดขาวมุนลาวเนาะ ตาใต้เขาในเขาห้องเขาแปดเจงไหนเนาะ <laughs> เขาแปดเจงเขามุนลาว
พี่น้องใต้เป็นของคนลาว
เอาพี่น้องใต้เจ้าห้องเขามุนลาว เอาเจ้าห้องเขาแปดเจงเนาะ <laughs> เออว่าผิดกัน <laughs> ใจอะ ถ้าว่ามันสุกมามันก็ฟูขึ้นมาเนาะลอยขึ้นมา อันนี้มาซื้อผัก
มาซื้อผักแต่ว่าหลายของกินกันเนอะเนาะ
ของกินมือก็น้อยๆเนาะมือก็น้อยๆตีไม่เท่า
เมื่อไก่ปลาเก้งอ่ะว่าอยู่กับเขาเพิ่นหน้าว่าพอไว้อะว่า
เอ้ย กะอะไรกะอะไร เอาถั่วพุ่นเน่า เป็นหนังโย
นี่เป็นหนังตก
เป็นหนังตกขายโฮก็คือค่ะ
ไอ้โหหาปาก
โฮหาปากเอาโฮหนึ่ง <laughs>
เอาหัวเรียกปัว
โฮเลียวปะ ปะเผ็ดกันเนาะ
ก็ใส่ละ
ปะใส่หลาย <laughs> แลกเงินไว้หาปากยี่ถึงแห่งกัน <laughs> อ่ะ โทพุ่นเน่าปะเก่ง
ปลาเก้งเห็ดโทเพิ่นหน้าขายคือว่ามันว่าไง
ขายวันกัดก้า เอาหาปาก มาไล่ของก้ามันเจอวันกาดในของก้าของขายในมาอาเปมาหือแห้งเจอ มีต้นทุนเหรออันปันก็ปันมาเอ อันขายก็ขายโถพุ่นนาวเนาะ
อารมณ์กันยังออกช่ำๆอยู่ในปลาเก้ง
ไหลยาวป้ายาวอย่าไปใส่น้ำ <laughs> ไหลยาวค่ะอย่าไปใส่น้ำ เออ ใจอะวันกาดเนาะของซื้อก็ของซื้อ
ใส่กันน้ำก็แล้วไม่ทำจะกิน
เอามาเทียบกัน ตากบาอะไรเป็นพันว่ะ
พี่น้องชาวอาขาก็มาซื้อของ ปลาแรงกินข้าวยอ
นั่นนี่อัน
อย่า
มันการนะจุติมาเนี่ยว่า
ใจเหรอ
ว่าเจ็ดอะดีมาว่าโอ้เจ็ดอะดีติบนไหวนะเนี่ยนะ
ไว้สมมติยอ
ใช่นี่
ก้นหลายนะนอก้นน้ำนอ
มีกันไหนนึงอ่ะอันไหนกันไหนเกินอิน
อ๋อมีกันไหนนึงอ่ะ มันไหนเกินนอ กำกับแอลกัดกันมา
ผักเตะทุ่งเนอะผักเตะทุ่งอ่ะ
ผักทุ่งนานอค่ะ
ผักเตะเพื่อกินคนทุ่งแค่ห้าน่ะ
อ๋อนั่งแลกเงินใบย้อยมันน้ำหนัก
นั่นน่ะ
ค่ะ
มีสองปากปากสองปาก
อ๋อห้า
กันนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
อันนี้ไม่หลง
จะไหนมืดเตยกำกันมาเนอะบะแรงเนอะค่ะค่ะ
กะละกะละ
ผักเอียนหือในป่าใน ผักเอียนขายจะหือ
อัน2 ปาก3 ก่อนว่ะ
2 ปาก 3 ก่อน2 ปาก 3 ก่อนเอาเลยเอากับ2 ปาก
เอากับสองปากค่ะ ปีเดียวก็จบ
เลิกเลย
นี่มันคันนำนะเนอะ
อ๋อ
คันนำมันนะ
ใจเมื่อกาติเมสายอันนายแวนเห็ดเล่งจุดก็กินตีหนันมา พักเอียน ปัญหาตีเลยค่ะใน
นะ
หาตีไหน
ในห้องนะ
ในห้องหน้านอ
เอากำเดียว
ผักแป้ง ผักแป้ง ปอหอมซื้อสังอ่ะ อ๋ออารมณ์น้ำแนะนำมาทิ้ง <laughs> นี่พี่หอมตี้หอยอ่ะ หอยเอิบ
มันตัว
ขายก็หือ
5 ปาก
จอกใน5 ปาก
แดงลูกบัดนี้ต้นเนินนั้น
อ๋อ เฮง3 โห เอาเลยเอาเลย
เขาจะ3 โห
เฮง3 โห
เอาแล้วมันมีเจ้าไหม
อ๋อ
เจ้าอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่างไว้ที่เนื้อปฏิ
ใจเมื่อวานที่เชียงเปา
ใช่อ่ะ ใช่อุ่นๆกัน โอ้ยมีตั้งหนังมันเหรอ
จะเอาข้าวซอยอุ่นๆกันไหม อันในซื่อเนอะอาเป้ อาเป้หือแห้งใจกันของซื้อของขาย ส่วนปันก่อนส่วนปัน
อันไหนเจเป็นอันสกอ มาลายแกมาลายมาลาย ฮัลโหล ฮะ ไม่เหยาเตอร์มาตัวเราเอามันหนุนๆนี่
เมื่อเต้ยเมื่อ เอาผักสลัดกัน ผักสลัด
ใจอ่ะผักสลัดนะ
เอ้ย
มันปากก็สิคนเลย
ทำให้ มัดอยู่ก็มัดใน50นั่งเอาชิมัด ลายมันเป็นทั้ง
อ๋อ
ขึ้นดีอ่ะ เอาผักตั้งแห่ง
ผักสลัดเมียวเร็วปอ
อ๋อ ผักสลัด เอาโล
เพราะว่าตีกาตีน้องหมดอ่ะ
ตีน้องน้องในมดนะ เอาผักสลัดแล้วโคตองเนี่ยรีหักบนเนาะ
ช็อต ใครช็อต
อันเลยค่ะ
อ๋อนาจี เอาอันไข่ช็อตแร่
เอาไข่ช็อต
เอาไข่ช็อตแร่ว่ะ
เขาเมื่อเช้าเอาหาบ้าน กันเราเขาเกียบอะไรมาอะไรของค้าของขายของซื้อของขายนี่คนมีต้นทุนแล้วเนาะเข้ามาอากันเขาเป็นพี่น้องกันเข้ามาปันแห้งใจกันเนาะ ใจกัน ก็แบ่งกันในกันนะ เขาต้มอ้อย 5 ปากนะ
เอา5 ปาก
ห่อหนึ่งก็คือนี่
2 ปาก
2 ปากก็ต้องกินน้ำน้ำนาใส่ปาก กินเจ๊ๆเนาะกินน้ำน้ำแล้วเนาะ เป็นโทต้มอ้อยอะ
โทต้มอ้อย
โทนำโท
โทลำต้มอ้อย
นี่ไหลไหมอ่ะ นี่ไหลไหมอ่ะนี่2 ปาก 2 ปากก็6 บาท 5 บาท 6 บาท 5 บาท 6 บาทเนี่ย เอาเงินมา25,000นี่เสียงอ่ะ เสียงเนาะ5 ปากว่ะแข่งมาทางห้องล่อย้อนแทงแทงเกิน ยินดีค่ะ5 ปากเนาะ5 ปากยินดีค่ะ5 ปาก 5 ปากขอหนึ่ง5 ปากอ่ะ
จิ้มต้อยกันแรกจังแจ้ม
ฮะ ส่ง5 ปากว่ะนั่นเลยนั่นเลยเอา นั่นเลย มี2 ปาก
เข้าก็ เนาะ
อันนี้เอามึงเขมาเพื่อนตัว เอาเดี๋ยวเองอ่ะล่ะเดี๋ยวใครกันล่ะลูกเองอ่ะล่ะ นั่นน่ะ
บ้านเหนือเนี่ย
จิ้มเลยลูกจิ้มเลย เป็นของเพื่อนเขาอ่ะมาไปมาเมืองไทยว่ะ
ขายไข่
จับมันอยู่อ่ะจับมันอยู่ กำออกมา
กำกันมากันมา
กำออกมาเอา ในนังซื้อมันน้ำ เอาไว้เอาไว้นังซื้อมันน้ำ เจียมมือแสบเป็นของสวนมันนำใจมาเมืองเขียวค่ะ เฮงเฮง2.3 โล
เอาไว้ไหนอ่ะก็เอาก็นะก็ไม่เปรี้ยวไหนอ่ะ
เอากำเอากาตีเฮิรนได้หมดนี่อ๋อกำจิ๋วลงกาตีนั่นหมดอ่ะ
ทำมิซาจูง่ายมาเนาะ
นี่ปลาหอมแล้วก็สอวุ้งสอสังจังชัว
เพราะมันเนาะ
มาไปแต่ ไม่อยากแถวไหนไปสมมติเนาะ เซ็งๆกดไหลตั้งกินเนี่ยผักไหลเมียวเดียวแค่ผักสลัด ถั่วลินกินโย
ปลา ปลาแล้วแข็งแน่
อ๋อค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
เขาโคโวมมี่เนาะ
เขาผมนี่เนาะ
อ๋อมีสองอันแค่นะเขากระ
อ๋อ
ปลาแข็งเลยนี่ก็
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เขากัดเนาะ
มาเขากัดค่ะ ไรเจ๊อ่ะ
หาวันมาที่เราอยู่เวียงอ่ะ
ค่ะวันมาที่นี่เนาะ
อยู่เวียงอ่ะมาที่เรา
ค่ะเอา
ค่ะเป็นการตั้งกินสมมติ
เป็นการตั้งกิน
มากัดค่ะ
เอามาในว่าเขากัดอ่ะ
เอาปะ
เจ๊เนาะ
เจ๊อ่ะ
เจ๊เนาะ เจ๊เนาะ เอา
เอาไข่ปาตี้ ค่ะ ของป่าหอมไหลผักเป็นตะกร้า ไหลใจกันยกมันหนักไหลผักเป็นตะกร้านะคะส่วนของนี้กันนินๆเราได้ของกินค่ะ เต็มตะกร้าเราก็เต็มมาในผักในไหลผักตลาดเมียวเลียวใกล้เดี๋ยวก็หอกันเนาะก็ใส่กล่องกันเนาะใส่ลังกัน เอาใส่ลังไว้เนาะ เอาเฮง ทั้งหมดนี้ 9,000 จัดนินตอนตะกี้มีงบเท่าไหร่นะ
25,000
25,000 25,000นี่หมดไปแค่
เกาเฮง
9,000 จัดก็คือ500 บาทเนี่ยเราหมดไปแค่ 180 บาทเองนะได้มาเต็มเลยแล้วก็มีผักสลัดอีกลูกผักสลัดที่เราไม่ได้แบกมาด้วยมันหนักกันเนาะเราเอาไว้ในท้ายรถแล้วเนาะเรากลัวมันช้ำอะไรเงี้ยเนาะโอเค
180
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะไปกินให้อร่อยเลยค่ะ ก็นะคะแดดร้อนละวิตามินตีเนาะก็ตอนนี้เพิ่ง 7 โมงเช้าเองนะคะแต่ตลาดวายแล้วเราก็อยากได้ผักบุ้งซึ่ง น้องสะใภ้ของคุณยายบอกว่าไม่ต้องไปซื้อนี่ไปเก็บที่ริมหนองได้เลยก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บริมหนองนะคะก็ไม่ได้ซื้อแล้วเนาะไม่ได้เสียเงินแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปบิดผักบุ้งกันค่ะไปเก็บผักบุ้งกันนะคะโอเคตามมาเลยค่ะ โอ้ยมะม่วงหล่นมะม่วงหล่นเมื่อว่า มะม่วงหล่นเมื่อว่า ฝนตกแล้วเนาะลูกใหญ่กันนี่ ลูกใหญ่อยู่นะเก็บไปเนาะ ไปกินกับจิ้มพริกเกลือ โอเค มาปิดผักกำจ้อนผักหมก ในใจผักกำจ้อนวะมันใจลง ผักบุ้ง ไอ้แม่ปลูกมาป้าว่านั่น
อ๋อแต่
อ๋อ ไข่กระปุกปานาปีสามอ่ะ
อ๋อ เป็นหน้าเนี้ย
เออเนาะ พี่หอมเขาในห้องปีสามปีสามเกยยังอ่ะก็มันก็น้อยๆมาเลยนี่ปุตตาห้องนี่คือห้องปีสามมนปีสามมนน่ะนะเนาะ แล้วมันเกยกับตีเต้นี่หรือห้องหน้า
อ๋อ
น่าไปก็ห้องปีไป เก็บผักบุ้งค่ะ อันนี้คือออกตามธรรมชาติเลยเนาะ ออกริมรั้วริมหนองเลย ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ <laughs> เมื่อกี้ว่าจะซื้อที่ตลาดเนาะ ยายน้องสะใภ้ของคุณยายค่ะ ยายมนเนาะ นายมน เจ้าของหนองปลากาดฟ้านะคะ บอกว่าไม่ต้องไปซื้อ ไปเก็บที่ริมหนองได้เลย ก็มาเก็บนะ ได้เยอะอยู่ มีฝั่งนู้นด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นด้วย อันนี้เก็บให้หมดก่อนเสียดาย เอากระจ้อกินก็อร่อย ใส่ข้าวซอยน้อยก็อร่อย เอาไปจอไปทำเป็นผักจอ คล้ายๆผักกาดจอก็อร่อย เน้นๆกินมะม่วงไหม
กินค่ะ
กินนะเอาสองลูกก็ป้อนนะ
อ่ะกินอ่ะ
เอาสองลูก เอาสองลูกมาสดๆ ส่วนอันนี้นี่เก็บจากข้างล่าง เมื่อวานฝนตกแล้วมันลมพัดแรงแล้วมันหล่นเนาะ อันนี้ได้ผักแคบกับผักบุ้งมา เดี๋ยว ผักบุ้งนี่ไม่พอกะ เดี๋ยวไปเด็ดไปเอาตรงไปเก็บตรงนั้นเพิ่มเนาะมา โลตะลู มะม่วง เมื่อวานฝนตกหนักเนาะ อันนี้คือมะม่วงเพชรน้ำหนึ่งนะเส่งตะลงอ่ะ เสียดายมากเดี๋ยวนี้เก็บไป อันนี้มันเริ่มนิ่มได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวนี้เก็บไป แต่อันนี้มันนิ่มแล้วไม่เอาแล้ว น่าจะตกนานแล้ว
ใครปลูกคะเพชรเม็ดหนึ่ง
เรากินแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ออกต้นเองอ่ะ
เสียดายอ่ะมันหล่นเยอะมาก สิงตะลงเพชรน้ำหนึ่ง อันนี้เครื่องปั่นน้ำของพี่ชาย
เนาะ โอเค เดี๋ยวนี้จะลงไปเก็บผักบุ้งก่อน <laughs> ลงไปเก็บผักบุ้งแล้วค่อยมาเก็บตำลึงแถบตามรั้วเนี่ยเนาะ <laughs> แป๊บนึง อันนี้ไม่เอาแล้วหมวกอะ เอายอดมันก็พอเนาะ ผักบุ้งแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ ยายชอบกินมากเลยอะ เราใส่แว่นกันทั้งบ้านจริงๆ เราต้องกินผักบุ้งเยอะๆ วิตามินเอ น่าจะพอแล้วกันหรือว่าเอาเพิ่ม นะคะ ก็หลังจากที่นี้ไปเด็ดมาไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วให้เน้นๆเก็บใส่
เก็บใส่ถุง
ถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ผักก็ได้เยอะนะ ของกินก็ได้เยอะ จริงๆผักเราไม่ได้เยอะเนาะ เราซื้อแค่ผักสลัดเท่านั้นเองนะคะ แต่อันนี้คือเรามาเอาที่หนองเนาะ เรามาเก็บตามหนองนะคะ
ก็คือสดๆธรรมชาติ
สดๆเลยตำลึงด้วยแล้วก็ผักบุ้งด้วยนะคะตำลึงนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงกับผักหวานนะ ผักหวานตามรั้วบ้านคุณยายอะ่ะ ผักหวานป่า
มะม่วงก็ได้
มะม่วง บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ